ใครสะดุ้งแพ้ สอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะครับช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทดสอบความนิ่งค่ะ ใครสะดุ้งแพ้
โอ้ยเราจะทดสอบกันทั้งหมด4ด่านนะคะ ทุกคนพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นงั้นเราไปทดสอบกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ในด่านทดสอบแรกนะคะ ก็คือด่านลูกโป่งค่ะนี่เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะ แต่ละคนนะกอดลูกโป่งไว้
โอ้ย
แล้วอาวุธที่เราจะใช้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นี่ค่ะ ตะปูเล็กๆจิ้มลงไปให้มัน
ได้ พี่ฝันแต่ว่าคือลูกโป่งเนี่ยคือแค่แบบว่าเราขนาดเรามองแล้วมันแตกเราก็ตกใจแล้วนะ
ใช่
อันนี้เราจะรอดเหรอ
ก็เราเนี่ยจะมาทดสอบว่าจะมีความอดทนต่อเสียงลูกโป่งได้หรือเปล่า
พี่เคสไปก่อนได้เลย
ไม่ค่ะ
It's okay
บีคนแรกนะบีพร้อมยัง
ไม่ค่ะ ไม่พร้อมค่ะ
ยัง
ยิ้มได้ไหมอ่ะ
ยัง 1 2 3
โอ๊ยเจ็บ
โอ๊ยคือบีมีความนิ่งมากอ่ะ
ก็คือว่าอันนี้นะคะมีผ่านค่ะ ได้ไงอ่ะ
ต่อไปตามพี่เคสค่ะ
ต่อไปตามพี่เคสนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าเคสจะสะดุ้งไหม
พี่เคส
ไม่น่ารอดแล้วเนี่ย
ก่อนที่หนูจะให้พี่เคสนั่งนะ เจ็บมากเลยค่ะ พร้อมยังคะ
ยัง
โอเค
พร้อมยัง
พร้อมยังพี่เคสพูดสิคะพร้อมยัง
พร้อมแล้วดิ
1 2 3 1 2 3
โอ้นิ่งมาก คือด่านเนี้ยคือเคสก็ผ่าน คือแบบมีความนิ่งอ่ะ
ต่อไปตามพี่
หนูคิดว่า
ใช่
ลูกโป่งมันง่ายง่าย
ยังง่าย
เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเราได้ฟังมันปักหลายครั้งแล้ว
แต่พี่ฝันก็ยังสะดุ้งอยู่ นี่มีความเสียวมากโอเคอย่าไปลุ้นพี่ฝันกันต่อเลยค่ะ
พี่ฝันคะ Are you ready?
พร้อมแล้วแล้ว
หนึ่งเอากอดต้องกอดใกล้ๆสิคะ
กดแล้ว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 
นะคะพี่ฝันนิ่ง
หนึ่ง สอง โอ้โหพี่ฝันแบบว่า
พี่ฝันไม่รอดนะเนี่ย
พี่ฝันกรี๊ดดังมาก
มันตกใจ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
แล้วนะคะมีแขกรับเชิญคือ daddy ค่ะ ตอนมันกอดคัพเค้กค่ะ
คัพเค้ก
กอดคัพเค้กโอเค หนึ่ง
โอ้
สอง สาม Daddy ไม่ได้คะแนนเลยพี่เกด เก่งมาก
เราสองคนรอดนะคะเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันเลยค่ะ
ด่านต่อไปนะคะเราจะใช้ถังน้ำค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่าเมื่อมีคนปล่อยถังน้ำมาปุ๊บมาอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเราจะมีความสะดุ้งไหม เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะว่าใครจะมีความนิ่งที่สุด
ให้พี่เคสไปก่อนเลยเพราะว่าคราวที่แล้วหนูไปก่อน
โอเครอบนี้ให้พี่เคสเริ่มก่อนนะ
นั่งได้เลยค่ะ
นี่นะเดี๋ยวเราวัดความใกล้ของพี่เคสก่อนนะคะตรงนี้นะคะพี่เคสนั่งหลังตรงนี้นะคะนี่
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค
หนึ่ง สอง สาม
พี่กระพริบตาสะดุ้งนิดนึง
รอบนี้นะเคสไม่ผ่านนะ
ผ่านต่อไปตามพี่ฝันค่ะ
ฮะ
ต่อไปตามพี่ฝันค่ะ
โอเคได้
พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
เครียดเหรอคะ
หนึ่ง สอง สาม
ถือว่าผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ต่อไปตาม Brianna แล้ว
ต่อไปจ้าโอเคต่อไปจ้า
ได้ Brianna
ใช่ไหมคะ
Brianna พร้อมแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
หนึ่ง สอง มีความนิ่งมาก
เก่งมาก
รอบนี้บรีก็ผ่านนะคะโอ้
คือแบบคือจะนิ่งไปไหน
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูคนสุดท้ายกันเลย
มีความนิ่งมากใช่ค่ะ
Daddy พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
โอเค หนึ่ง สอง สาม
อย่างนี้สินะคะก็ไม่รอดเหมือนเดิมโอเค
ตอนนี้พี่เคสมี1 คะแนน
1 คะแนน
พี่ฝันมี1 คะแนน
คะแนน
หนูมี2 คะแนน
นี่เดี๋ยวสองคนนี้
ศูนย์
0คะแนน
เดี๋ยวเรานะคะไปดูด่านต่อไปกันเลยค่ะ
ในด่านนี้นะคะเราจะใช้เครื่องช็อตนิ้วค่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรคะบรี
It says shocking roulette ค่ะ
เป็นที่ช็อตนิ้วนะคะจริงๆแล้วเขาเป็นเกมใช่ไหม
ใช่ เป็นเกมแต่วันนี้เราจะไม่เล่นเกมค่ะ
ถูกต้องค่ะเราจะให้2ตัวนี้นะคะ2เครื่องนี้นะช็อต
เราก็จะเอามือ
คนเดียวนี่เดี๋ยวเราจะมาลุ้นนะคะว่าใครจะมีความนิ่งมากที่สุด
ใช
เฮ้ยตื่นเต้น
่ เดี๋ยวหนูไปก่อนเลยค่ะ
อ่าได้
โอเคโอเค
โอเค
Brianna พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวกดสตาร์ทเลยนะ
กดเลยค่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้สึกเลยค่ะ
แต่มันช็อตใช่ไหม
หนูรู้สึก
ว่ามันช็อตแต่ว่าไม่เจ็บ
แต่ไม่เจ็บค่ะ
โอ้โหเมน่าก็ผ่านไปอีกแล้วอะ
ไม่มีความสะดุ้งใดๆทั้งสิ้น
จริง
นิ่งมากๆโอ้สุดยอดรอบนี้ด่านนี้บรีก็พอผ่านอีกแล้วนะค
พี่ฝัน
ใช
ะ
่
โอ้โหพี่ฝันเลยค่ะ
มาให้ฝันก่อนเลยเหรอมีความเสียวนะ
1 2 3
ลุ้นอะ เสียงมันลุ้นมาก ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตกใจหมดเลย
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันสะดุด
ช็อต
มันสะท้อน ลิ้นพันและลิ้นรัว
มันช็อต
มันช็อตอ่ะ
หนูคิดว่าเวลารู้สึกถ้าครั้งแรกนะคะ
มันจะ
มันจะรู้สึกอะไรแล้วมันจะปุ๊บ
มันซีดขึ้นมาเลยอ่ะ
you know แต่มันไม่เจ็บแต่มัน
มันไม่เจ็บขนาดนั้นแต่ว่า
เหมือนลูกโป่งค่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บแต่มันซีด
มันช็อต สะดอต
มันสะดอน
เราได้ศัพท์ใหม่นะคะสะดอตสะดุ้งผสมช็อตเป็นสะดอต
เป็นสะดอน
ศัพท์ใหม่
อุ้ยตื่นเต้นอะ
โดยฝันเองมาต่อไปตาม
โอเคเดี๋ยวนะพี่ฝันก็คือไม่รอด
ไม่ผ่านค่ะพี่ฝันไม่ผ่านเลย โอเคต่อไปเคนะ
จริง อ๋อตอนแรก
เมื่อกี้นี้เคสก็สะดุ้งไปนิดนึงนะ
ใช่
เมื่อกี้เป็น
คะ
สะดุ้งแบบ
แบบว่า
เหมือนหายใจอะ
สรุปเคสก็ไม่ผ่านนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนสุดท้ายนะคะลุงเจสซี่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
Daddy
อืม
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
โอเค
โอเค
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
ผมคิดว่ามันเจ็บแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะทำตอนไหน
ดูได้ดูได้
เฮ้ย
เฮ้ย
Alright
ยี่
มีหนึ่งคะแนน
Daddy ไม่สะดึง
ไม่สูแล้วนะไม่กินไข่แล้วนะ
เลย ไม่สะท้อนเลยค่ะ
ไม่ช็อต
ไม่ช็อต ไม่สะดอนเลยค่ะ
โอเคสะดุ้งบวกช็อตนะคะเป็นสะดอนโอเคได้ไป1คะแนน
ใช่
ไม่กินไข่ต้มแล้ว โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันเลยค่ะ
เย่
โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะ คุณยายเห็นพวกเราเล่นกันใช่ไหม
ยายอยากเล่นด้วย
ยายก็เลยอยากลองด้วย เดี๋ยวเรา
ยายมันเจ็บนะ
ดูนะ
แต่ดูหน้ายายจะสะดุ้งเปล่า
เป็นไงอะ
มันจี๊ดเลยอ่ะ
มันจี๊ดแต่ไม่เจ็บแต่มันจี๊ด
เออมันไม่เจ็บหรอกแต่มันจี๊ดอ่ะ
มันอะไรนะมัน สะตึ้ง
มันเหมือนไฟช็อตเลย
ก็ใช่ไง
เหมือนไฟมาก
สะดอน
มันสะดอน
เลยอ่ะ มันกระดอน
มันก็
คุณยายเก่งมาก มันเหมือนไฟเลยอ่ะ
อ่ะแม่เพิ่งนะโอ
ไม่เอาแม่กลัว
้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันด่านต่อไปเลยค่ะ และในด่านนี้นะคะ เราจะใช้ไข่ค่ะ เขาเรียกด่านอะไรคะพี่เคส
โยนไข่ไข่สะดุ้ง
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาลุ้นนะคะว่าใครจะมีความนิ่ง และใครจะสะดุ้งแรงหรือไม่แรง
เดี๋ยวเราให้พี่ฝันไปก่อนเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหนูไปก่อนแล้วพี่เค
ฮะ
ใช
ไปก่อนแล้ว
่
พี่ฝันก็ต้องไปก่อน
อ๋อ
นี่ค่ะเชิญนอนค่ะเชิญนอน
ได้ค่ะ คือเราจะนอนบนนี้นะคะ แล้วก็โยนไข่ลงมาจากที่สูงนะคะ แล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็จะลุ้นกันนะคะว่าจะมีความสะดุ้งกันไหม พร้อมค่ะ
ห้ามสะดุ้งนะห้ามกระพริบตานะ
หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย
เฮ้ย พี่ฝันไม่สะดุ้งเลยอะ
โอเคนะคะพี่ฝันผ่าน
ชัวร์นะเอาฟองเดียวต่อไป
ทะเบียนอะ
โอ้ยเหรอพี่ฝัน
พร้อมยัง
โอเค
1 2 3
เฮ้ย แชมป์จริงๆอ่ะคนเนี้ย
นิ่งมาก นิ่งมากๆ
สไลด์ออกมาเป็นไง
มีความนิ่ง ไม่มีสะดุ้งสักนิด
เอาจริงไหมเราแพ้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
พี่ฝันรู้สึกว่าไม่ผ่านตั้งแต่ด่านลูกโป่งแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นพี่เคสกันค่ะ
โอเค ready
เคสพร้อม
1 2 3
ว้าว
แพ้อีกแล้ว
<laughs> พี่เคสมีแบบสะดุ้งเบาๆบีพี่เคสพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ อันนี้ตา Daddy แล้วนะคะ
เออ
Daddy พร้อมยัง
พร้อม
1 2 3อุ้ย
สะดุ้งไหม
ไม่รู้
อันนี้คือไม่รู้
เดี๋ยวเราต้อง replay
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป replay ดูกันนะคะ
กลับไปดูนะคะ
สรุปนะคะ Brianna ก็เป็นผู้ที่ผ่านทั้ง 4 ด่านเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดมาก คือ Brianna นี่นะมีความแบบ
นิ่ง
นิ่งนิ่งเป็นที่หนึ่งอ่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้บรีเนี่ยมีความสะดุ้งหรืออะไรอย่างนี้เลย
ก็คือเป็นผู้ชนะไปเลยนะคะวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากเห็น challenge อะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ
เฮ้ย